เขา
เออ ตะไคร้ตะไคร้
เกี่ยวหลาย
ตะไคร้จ้าทุกคน ตะไคร้งามๆสับไปไว้ เอาไปไว้ถ้ากิน ห่อนเด้อจ้าทุกคน ตากแดด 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 ชีวิตลูกชาวนา ลูกชาวนา100% ตากแดดจังซี่ละจ้า เจ้านา ลูกชาวนา100%ตากแดดหน้าแดงหน้าดำจังซี่ละ ตะไคร้จ้ะตะไคร้ปลูกเองกินเองค่ะ ปลูกเองกินเอง ตะไคร้จ้ะตะไคร้ งามจ้ะทุกคนตะไคร้งามๆเลย ตะไคร้ เก็บตะไคร้อยู่สวนพี่น้องมาเก็บตะไคร้อยู่สวนคือเก่า งามงามจ้ะทุกคนจ้ะ งามงามตะไคร้บ้านนี่ เอาไปกินค่ะ กินเองใส่ถัง งามงามมาเด้อมาเอาไปกิน ทุกคนจ๋ามาเด้อมาเอาไปกินตะไคร้ ถังสีหนึ่งเลย อีกทีหนึ่งเลยจ้า ไข่ มีข่านำจ้าทุกคน ข่า เป็นคนมีข่า คนมีข่าด้วยนะ ยายจูนก็สิตัดเอาจากปลายออก เอาลำไปไว้ถ้าต้มนำจ้าทุกคน ลำอ่อน เป็นข่าอ่อนค่ะ เป็นข่าอ่อนจ้าทุกคน อันนั้นพอไปล้างเนาะ เอาไปไว้จังซี่จ้ะ ตัดออกประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้ ใส่ถังนำกันไป อันนี้แก่ๆ ไว้จะไปต้มยำ ไปต้มยำค่ะ ข่าอ่อน นี่นะคะ นี่นะคะ เอาออกจากกอนี่แหละค่ะ กอนี่ แบ่งออก แบ่งออกจากกอนี่ค่ะ งามๆ นี่แหละค่ะ ของงามๆ มันเป็นยัง ตะไคร้ใบมะกรูดไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ ปลูกเองกินเองนี่แหละ นี่ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดน้อยกำลังขึ้นจ้ะทุกคน ต้นมะกรูดน้อยกำลังขึ้น กำลังงามจ้าทุกคนจ้า บรรยากาศบ้านสวนค่ะทุกคน สวนทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ ยังบ่ทันหว่านข้าวค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปยายจูน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โอ้ ฮ้อนแดดพี่น้องจ้า ฮ้อนแดดหลายๆ พี่น้องเบิ่งเสาวรส เสาวรสยายจูนกำลังงามเลย เสาวรสหรือกระทกรกเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นกระทกรก อันนี้เสาวรส กำลังพาวยอดงามๆ เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณผู้รับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ